พี่ไอเลือกดิเร็ว โอ้เอาเอาใส่เอาใส่
ไอรีนไม่ต้องเดี๋ยวบับเบิ้ลเลือกให้
เอาดิ
ตัวมันเล็กด้วยนะดีนะ ดีไหม
ไหนอ่ะมาตักใกล้ๆเร็วอ่ะพี่ไอไม่ตักกับลูก เอาตักเอากุ้งดิ เอาไปเล่นไปเล่นน้ำแข็งนั่น เอาเร็ว ครับ ได้แล้วไงได้แล้วไงอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เพราะว่าคุณนั้นสมบูรณ์แบบยากเกินจะเลียนแบบเธอออกไปฝันต่อให้จินตนาการทั้งคืนทั้งวันก็คงจะได้เท่านั้น โอ้ ให้ฝันสักครั้งก็ไม่พอ แค่ก็คงจะตามไปจินตนาการรายละเอียดต่างๆนั้นใช้เวลานานบางทีทั้งชีวิตชีวิตก็คงจะยังไม่พอเลยได้แค่แอบมองเธอทุกวันเป็นประจำ
ปลาอะไรดูดิ ปลาอะไรลูก ของ ปลากระพงลูกปลากระพง
ไม่ใช่ปลาปลาช่อน
อะไรนะไม่ใช่ปลาช่อนลูก <laughs> ปลากระพงเปิ้ลบอกปลาช่อน <laughs> ไอพี่ไอบอกปลาช่อนเหรอ
อ้าว
ห้องมานั่งเฮ้ย
ได้แล้ว ทอดมันกุ้งร้อนร้อน
ห้องมานั่งห้องมานั่ง กุ้งแพงวะเจ๊เปิ้ล
อืม อืม
โลเท่าไหร่เปิ้ล
มันมันติดไม่ได้
อืม
เอาตาย
ตลาดกลางสามร้อยห้าสิบตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อวานเห็นเหรอ
อะไร มันเป็นอะไร
โอ้ยหน่อยบึ้มจากเธอด้วยเปิ้ลเลย
อืม
ก็บอกเป็นตาบึ้มมันสิ <laughs>
บึ้มเดี๋ยวเดี๋ยวญาติเดี๋ยวเดี๋ยวญาติเดี๋ยวคนมาสงกรานต์นี่ไม่ให้ไปไปเข้าไปในบ้านหรอก
ไปที่บึ้มที่อยาก
อืม
ฮะ
บึ้มอย่าบึ้มมาลง
ไปไหม
เอากระมังมาให้ยายนะ
ไป ไปก็ทำดีๆสิ
มันก็สดนะเปิ้ล
ฮะสี่ร้อย
ห้าบาทกับสี่ร้อยแล้วไป
อันนี้สามร้อยหกสิบห้าแล้วเนี่ย
ประมาณสามร้อยสิบตัวเบลอ
เออเมื่อวานใหญ่กว่านี้อีก
เนื้อแน่น
เปียกเนาะคน
มันติดมันแห้งนะ
ถ้ามันเย็นแล้วค่อยตก
ให้มันเย็นก่อนแม่
จากแล้วป้าวี
เย็นมันก็เป็นแห้งมันก็เย็นเนี่ย
ป้าวีกินแห้งๆเลยป้าวีกินอันออกมาแล้วมันเลยเด้อ
มันร้อนมันก็พอเป็นแท่งเว้ย
เขาเรียกมันอะไรนะแม่ มัน
มันหัวไชเท้า
เนี่ยเจ๊
เออ
มันหวานดีดินะ
เออมันหวาน
คนจะมากินก็หวานดี
เขาจับมันละ
ไม่ไม่ใช่มันญี่ปุ่นเหรอหรือ
บอบอแม่นอ่ะ
อืม
มันหัวไชเท้า มันก็ตัวใหญ่อยู่แม่เปิ้ล แล้วก็สามร้อยเท่าแล้วก็ เก็บน้ำจิ้มเสิร์ฟ ถ้าอันถ้าเฮากระดุมนี่คือหยิบเป็นกระดุมเนาะ
อืม
ไอ้ยุ่งว่า
นี่ ย่างมันต่อนะครับ มันแครอทใช่ไหมแม่ใช่ไหม
อืม
ใช่ไอเลนกินโลนึงแล้วหมูใจได้กินจะโตเนี่ย
อิ่มยัง ฮะ ฮะ อิ่มยัง
ยัง ได้เครื่องโลบ่อยู่แล้วเปิ้นเลย ซื้อมาน้อยโพด
บ้าได้ขึ้นมาลง
ฮะ
ห่อละห่อละ